ไม่แน่ใจ เพราะว่า
ไม่แน่ใจไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะตอนที่เราพัฒนาโรงพยาบาลครั้งแรกเขาก็เป็นแบบนี้
โรงพยาบาลระนองมีหลักไหมคะ มีมีหลักคิดมีค่านิยมอะไรของโรงพยาบาลระนองบ้างคะ อ่าได้มาตรฐาน
อ่า อันอันนี้คือคนระนองชัดเจน แต่ที่เหลือที่เป็นอยู่ในระนองเขาไม่ตอบ มันแปลว่าอะไร
เอ่อค่านิยมนะคะของโรงพยาบาลค่ะ ได้มาตรฐานปลอดภัยใส่ใจบริการค่ะ
จ้า
โอเคนะคะถ้าได้มาตรฐาน
เอาไปใช้ประโยชน์อะไร เออ
อ่ะได้มาตรฐานอยู่ตรงไหนในในหลักมีอยู่เนาะ ถ้าได้มาตรฐานก็คือเป็นเรื่องของใช้ evidence base ต่างๆ เพื่อที่จะมาออกแบบระบบให้ได้มาตรฐานด้วย ถ้าอาจารย์ไม่ใช้ข้อมูลวิชาการมาออกแบบสโตรกอย่างเงี้ย อาจารย์ต้องใช้ข้อมูลวิชาการถูกไหมคะ มาออกแบบทำไมต้องทำ fast track เพราะข้อมูลวิชาการบอกแล้วว่า ถ้าคนไข้ onset time ได้ เข้าถึงบริการที่ดีที่ที่ที่รวดเร็วได้รับการวินิจฉัยที่เร็วได้ยาเร็ว โอกาสที่จะ recovery rate จะดีขึ้น นี่คือข้อมูลวิชาการจะทำให้อาจารย์เห็นมาตรฐานการดูแลนั้นๆ
มาตรฐานคำว่ามาตรฐานของโรงพยาบาลอาจจะกว้างด้วย มาตรฐานวิชาชีพของพยาบาล มาตรฐานวิชาชีพของแพทย์ มาตรฐานวิชาชีพของเภสัช อันนี้ก็คือมาตรฐาน แปลว่าใครก็ตามที่อยู่ในวิชาชีพแต่ละวิชาชีพของเขา เขาต้องใช้มาตรฐานของเขา แต่ในขณะเดียวกันถ้าเขาทำงานร่วมกันในโรงพยาบาล โรงพยาบาลมีมาตรฐานของโรงพยาบาลด้วย เขาก็ต้องใช้มาตรฐานของโรงพยาบาลด้วย อันนี้เป็นมาตรฐานของโรงพยาบาลรพสตติดดาว
รพสต ก็มีมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานรพสตติดดาว
โอเคไหม
มาตรฐานบริการปฐมภูมิเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือมาตรฐานเหมือนกัน ก็เป็นหลักคิดได้เหมือนกัน สามารถเอามาใช้ในการพัฒนาได้
ค่ะ
ใส่ใจบริการ อันนี้ก็สะท้อนเรื่องของผู้รับผลงานทั้งหมด อาจารย์จะมีตั้งแต่เรื่องของ patient กับ customer focus เลย เพราะว่าเราจะเน้นเรื่องบริการเมื่อเช้าเข้ามาเห็น motto care care D plus ใช่ไหมคะ แสดงว่าจะจะใช้ motto นั้นในการที่จะพัฒนาเรื่องของมาตรฐานการบริการด้วย แล้วก็
ในในส่วนของคนทำงานในต้องบอกว่าแนวคิดของพัฒของ เอช เอ ในส่วนของคนทำงานเนี่ยเราเราให้คุณค่ากับคนทำงาน ในส่วนของ ดี เอช เอช เอ เราให้คุณค่ากับใครบ้าง ถามว่ารพสตมีคนอยู่กี่คนคะ คนทำงาน เจ็ดคน ดูแลประชากร เจ็ดพัน คนไหวไหม เจ็ดคนดูแล เจ็ดพัน คนไหวไหมเอาของจริงไม่ไหวค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีอสมแปลว่าเราให้คุณค่ากับกลุ่มอสม โอเคไหมคะอสมตอนนี้มีกี่คนไม่รู้พอไหมไม่พอตอนนี้เพราะเราต้องการ caregiver ที่จะดูแลกลุ่มผู้ป่วยที่ติดเตียงกลุ่มผู้พิการเหล่านั้นใช่ไหมคะ ต้องบอกว่าเพราะฉะนั้นเราให้ value on staff staff ในที่นี้คือคนนี้แต่ staff ของคุณคืออีกอสมคือ caregiver ต่างๆที่เราจะไปพัฒนาเขาถูกไหม เราในบางกลุ่มเราบอกเขาว่านี่คือประชาชนแต่เป็นประชาชนที่เข้ามาเป็นมีส่วนร่วมในการดูแลประชาชนอีกทีหนึ่งคนป่วยที่อยู่ในพื้นที่แล้วคนที่ไม่ป่วยในพื้นที่ด้วย โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นเราให้คุณค่ากับคนทุกคน นะคะถ้าถามว่าคำว่า individual commitment คืออะไรอสมเขาทำงานเงินเดือนเท่าไหร่คะ มีมีเขามีเงินเดือนไม่ใช่เหรอ อ๋อโอเคค่าป่วยการเท่าไหร่คะ หนึ่งพันบาทพอไหมคะที่เขาทำงานคุ้มไหม คุ้มไหมคะ ไม่คุ้มหรอกแต่ ถ้าถามจากการสัมภาษณ์อสม caregiver ถามว่าทำไมเขาทำ ทำไมเขาถึงทำทำไมเขาถึงทุ่มเท เขาเขาเคยบอกไหมคะ
ถามว่าทำไมถึงทำ เขาก็บอกว่าเขาได้ดูแลคนในพื้นที่คนชุมชนของเขา หาเงินก็ได้มีอะไรเขาถ้าคนที่ทำงานนะครับถูกไหมครับ
เขาเขาไม่ได้อะไรเลย
ใช่แต่ว่าเขาได้ดูแลคนในชุมชนของเขา
อ๋อใช่ ส่วนใหญ่เขาทำด้วยใจเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเห็นที่สำคัญต้องบอกในช่วงของโควิดถ้าเราไม่มีพวกนี้ ไหวไหม แน่นอนเลยนี่ของแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเราจะ empower เขาเสริมพลังเขายังไง ตอนช่วงของโควิดเรา empower เขาเยอะไหมคะ empower คือเสริมพลังทำให้เขาเข้ามาช่วยนู่นนี่นั่นประชาชนต่างๆเข้ามาช่วยเยอะไหม ทำยังไงถึงทำให้เขาลุกขึ้นมาช่วย เรื่องโควิดเขากลัวแน่นอนเพราะเราก็กลัว อันนี้ไปถามคนนี้ไปถามคนนี้ดีกว่า เนื่องจากท่านใส่เสื้อสีม่วงเราชอบ
ครับ ถามว่าทำยังไงใช่ไหมครับ เอ่อสร้างความมั่นใจเขาก่อนแล้วก็ให้เขาเห็นครับว่าประโยชน์ในตัวเขาอะครับที่จะสร้างคุณค่าแล้วก็ดูแลครอบครัวเขาได้ ถ้าให้ความรู้เขาเรื่องมาตรฐานเขาไม่กลัวครับ
อันนี้ก็แปลว่าใช้แล้ว เราใช้ความรู้เขาเราให้เขา แนวคิดในการป้องกันตัวเองเขากลัวไหม เขากลัวค่ะเรายังกลัวเลยเขาไม่กลัวได้ไงโอเคไหมคะแต่เราให้ความรู้เขาเราให้สิ่งต่างๆที่จะป้องกันเขาได้และในขณะเดียวกันเราก็บอกเขาด้วยว่าสิ่งที่เขาทำทุกอย่างมันมีคุณค่ายังไงเขาถึงลุกขึ้นมาทำ โอเคไหมคะ ในโลกนี้ค่ะ เท่าที่รู้นะ ประเทศเราอ่ะ มีอสมอยู่ประเทศเดียวมั้ง บ้านอื่นเขาไม่มีการประเทศอื่นเขาไม่มีเราถึงรอด ในปีหกสี่ แต่เราเสียกรุงปีหกห้า โอเคไหมคะ แปลว่าหกสี่เราคุมได้แต่หกห้าเราคุมไม่ได้นะคะ ประมาณนี้ โอเคค่ะ อ่ะ นี่หลักหลักคิดสำคัญของการพัฒนาเครือข่าย
ถ้าถ้าดูจากเมื่อกี้ยกตัวอย่างโควิด อาจารย์จะสะท้อนหลักคิดตัวนี้ได้ค่อนข้างครอบคลุมเลย ขออนุญาตยกยกสถานการณ์โควิดขึ้นมาเป็นตัวต้นแบบและสะท้อนหลักคิดเรื่องนี้นะคะ เมื่อกี้พี่พูดว่าต้องทำให้คนทำงานเนี่ยเขามั่นใจ แสดงว่าเราต้อง empowerment เขา เขาจะมั่นใจได้อย่างไรก็ต้องให้ความรู้เขาในการลงไปปฏิบัติงานในการที่จะไปทำงานแทนเราอ่ะ นี่คือการเสริมพลัง เสริมพลังไม่ใช่ไปชื่นชมเขาอย่างเดียวนะ ไม่ใช่ไปอสมดีเด่นอย่างเดียวไม่ใช่ การเสริมพลังต้องให้ความรู้เขาด้วย ทำให้เขามั่นใจว่าเขาจะลงไปทำงานได้อย่างไร และในขณะเดียวกัน อาจารย์ก็ต้องมีระบบสนับสนุนเขาด้วย ถ้าจะให้เขาไปทำงานไม่มีชุด พี พี อี ให้เขาได้ไหมคะ ไม่ได้ ถ้าจะให้เขาไปทำงาน อาจารย์ไม่ให้วัคซีนเขาช่วงนั้นมีใครไปทำให้อาจารย์ไหม ไม่มี นี่คือระบบสนับสนุนต่างๆที่เราจะต้องให้กับเขาไป แล้วถ้าอาจารย์ให้อสมไปทำงาน อาจารย์เนี่ยเรื่องของการส่งเสริมป้องกัน เขาจะไปช่วยอาจารย์ทำงาน อาจารย์ให้วัคซีนเขา เขาจะไปช่วยคัดกรอง ไปทำเรื่องของ แอล คิว ในชุมชน เราจะต้อง ไปเรื่องของมุ่งเน้นเรื่องของการส่งเสริมป้องกันไปด้วย เพราะอันนี้เป็นบทบาทของ primary care นะคะ ถัดมาค่ะ อาจารย์ออกแบบระบบร่วมกันถูกไหมคะ ตั้งแต่โรงพยาบาลเลย โรงพยาบาลรับสีอะไร สีแดง รับเฉพาะเคสหนักถูกไหมคะ เครือข่ายรพสต รพช รับสีอะไร นี่อาจารย์ออกแบบร่วมกันถูกไหมคะ Community in ซี ไอ ในชุมชนหรือว่า แอล คิว ต่างๆ รับคนไข้ประเภทไหน เห็นไหมคะ แล้วในในแต่ละที่
อ้าว ขออนุญาตถาม ตอนช่วงที่โควิดเราเราปิดเมืองไหม มีปิดเมืองไหมคะ มีปิดแปลว่าปิดถนนเลยใช่ไหม เอาแล้วถ้าคนที่เขาไม่มีการเดินทางไปมาเลยเหรอ แล้วคนที่เดินทางไปมานี่ แล้วเราทำยังไงล่ะ ฮะ?